สีอ่ะไม่ติดที่สีเหรอเออจ้าอะไรมาเอ้ยเออนกธรรมดาเนี่ยเฮ้ยมันจะไปถึงไหนกันเนี่ยเฮ้ออย่างไรอันตรายนะเราจะพาไปไหนเนี่ยฮะแม่จา้า ไนี่มันเทนลงเดี๋ยวนี้เลยอะไรเหรออุ้ยอะไรมาเนี่ยมีหอกมาด้วยลงแล้วก็ฟรีแล้วก็วายก็จะงงรัูๆเลยวายอะห่าวายกันครับเสยๆเชื่อเฮ้ยเฮ้ยรอดตายแล้วย่างหลงใจเอ็นนะเฮ้ย์วายพวกนี้เป็นใครเนี่ย ไหนกันน่ะจดายแล้วเขาตึงไม่ไหวมั้เยอะะบนแล้วไม่ด้ฟาแล้วเาอลงลงลงนีไปดิอ้ยช่ปลอดภัยแล้วคงเงินมั้งเ้อจ๊ะเออชอ ดีทั้งนั้นเชิญเลือกตามใจชอบเลยนะกลับมาแล้วจ้าคุณแม่ไก่ครับมีจดหมายด่วนครับอันเดกครับรับมาขอบคุณมากนะคะแม่จากอังเดเรซะด้วยปลื้มจังเลยเร็วครับเร็วคนระับคุยหน่อยนะครับคุณลกกรกฟราครับ ใชเจะทอดออยู่รามารอแล้วครับจ้าจ้าจ้าพ่อด่างเลยแล้วนตอนเช็ครับโอ้ยเวียนเอื่อยนะนน <c oughs> คุณนกกระสาเป็นหมอต้มแยนเองส่วนนกพิเก็งก็เป็นบุรุษัทไรเซียนนะถ้าอย่างงั้นนะพี่นี่ก็เป็นโลดที่กูจะแค่อยู่อะสิโลกของชาววิหบมีอยู่จริงๆเหรอเนี่ยนิ่งๆอย่าขให้ห<ะ>ยาดหยาแกไปจากไหนอะโอ้ยทำไมถึงมีมนุษย์อยู่ที่นี่ได้อะ ว่าน่าครับไอตัวนี้เป็นแมวครับใช่จริงด้วยแมวนี่เออคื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 อว่าเขาเห็นผมเป็นแมวไม่ใช่แรดคมูนะดูไะเอมอนนี่ไม่ใช่เวลามานั่งซับซึ้งเลยแม่เป็นศัตรูตัวร้ายของนกอะไะจับไว ใช้ประกคนพวเราสิครับแมวน้อย<ะ>ใ,คใครใครพูดกับผมล่ะอครับเนี่ยดูแลเอมอนเรเ